นี่ จะได้โขงไปเฮ็ดเหยื่อปลาหลาดนี่ ก่อนที่ ออกล่าก็ต้องหาเหยื่อก่อนครับ หาเหยื่อก่อน ไส้เดือน ตาม ริมฝั่งแม่น้ำโขง สวัสดีครับ พี่น้องครับ วันนี้ พาพี่พาน้องมาหยอดปลาหลาดครับหรือปลากระทิง นะครับตาม หลืบหินน้ำฟังโขงครับ ใส่เบ็ด อันนี้ เบ็ดโฟมนั่นนี่นะครับ ใส่เบ็ดโฟมก็เหยื่อ ไส้เดือนครับ ใช่ละ ตกไปใส่ละโอ้ ฮะเป็นการเปิดฤดูกาลแรกของการล่าครับ ล่าปลาหลาดก่อนพี่น้อง ของปี66นะครับนี่การ เปิดฤดูกาลแรกของปี66ลงโขง ปี2566ครับเปิดฤดูกาล ล่าปลาลุ่มน้ำโขง มื้อนี้ล่าปลาหลาดก่อนครับเบิ่งปลากระทิงก่อน มาลุ้นน้ำกันครับ ที่การใส่ก็หยอดลงในหูหินนั่นสินะครับหลืบหิน หยอดน้ำหลืบครับ เดี๋ยว ย้ายไปเรื่อยครับนี่เห็นเป็นโฟมนั่นนี่ ใส่ไปเรื่อยๆใส่แล้วก็ เก็บเลย นะครับใส่แล้วก็เก็บเลย อันนี้เบ็ดเก่าแต่ปีกายนี่นะมา เบ็ดเก่าแต่ปีกายนี่เบิ่งสิเป็นจังได หมากมันใส่ได้อยู่บ่ มันมีคมคมบ่ ถ้าบ่คมก็สิเดี๋ยวเอาขึ้นเบ็ดซ่อมใหม่ แต่ว่าเท่าก็ยังหลายอยู่ครับเบ็ดเพียกกันบ่ทันได้ลงหรอกอีก ประมาณสิ้นเดือนครับสิลง เบ็ดเพียก เบ็ดสายเบ็ดเปียก ต่อไป ไปเรื่อยๆประมาณ30หลัง40หลังนี่แหละครับ หยอดไปเรื่อย พี่น้อง แต้มแรกมาแล้วปลาดุกโขง ปลาดุกโขงพี่น้อง ปลาดุกโขงปลาดุกโขง สายยางยังอยู่ เอา มาแล้วมาแล้ว มากินแล้วกันเนาะอีพ่อไป โอ้ยหน่อยพังลาวมาเล่นน้ำอยู่ มาแล้วครับ กระทิงดุมาแล้วครับ นี่ ปลากระทิงพี่น้อง ใสสวยๆเลยนี่อุ้ย ใส่งามๆเนาะ เอาแล้วเอาแล้ว อ๋อ ไอ้เคิง โอ้ปรากฏปรากฏมันเคิงปรากฏ ปรากฏพี่น้องกดหน่อยอ่ะ นี่ใกล้ๆ ได้บ่บางหัน ตัวนึงบ่ หาเสียตาเสียตาดำยิ่งปลา เสียตาดำยิ่งปลาดำลงหมองก็ได้รถเลย นี่ปลา ไอ้บูอีกแล้ว ไอ้บูหินพี่น้องไอ้บูหิน เรื่องเสี้ยน หากินหลากหลายพี่น้อง หากินหลากหลายครับ อันนี้ก็ตีหม่องอันนั้นก็ยิ่ง ดำน้ำยิ่งปลา เรือเรามองหันขึ้นไปดำน้ำยิ่งปลาครับ วันนั้นดำยิ่ง ใส่หน้ากากดำยิ่งเลย อันนี้ยอดปลาหลาด อันนี้เป็น ไล่ม่องครับนี่ เสียนม่องสิไล่ม่องเลยครับเนี่ย ม่องปลาเพียปลาอีตู ปลาเยเถียนครับเนี่ย หาผู้เดียวครับ ฝีมือครับนี่เสี้ยนเก่าครับผู้เฒ่า เบิ่งวิธีการครับ อันโปขาวๆนั่นมองนะครับเนี่ยพูนอันหนึงโปหนึงนี่พูน
มันสิตีอะไร
เทิงๆพุ่นฮะ
โอ้เฮ็ดไม้ไว้พร้อมเลย
ไม่ทอทางลงไปครับทางหินครับ ทางหินให้ปลามันออกจากหลืบหินจากถ้ำนะครับ วิธีการ ตีม่องเพิ่นเอิ้นตีม่อง แถวนี้เพิ่นเอิ้นตีม่อง ลีม่องไล่ม่องครับ <coughs> ไล่ม่องตีม่องไล่ม่องโค้งครับพี่น้องเบิ่งดิ โค้งมากวาง วิธีการหากินของแต่ละพื้นที่ก็
เอาแล้วขับได้จั่งใดน่ะ
บ่คือกันครับเฮือก็ปล่อยลงเลยครับ ปล่อยลงไปเลย <coughs> เดี๋ยวจะน้อยถ้าเบิ่งเพิ่นยามครับบัดนี้ ไล่ไป ตีไปทางหินครับทางหลืบหินน้ำอะไรยังไป อันนี้ก็ดับเครื่องลองลงมาครับบัดนี้ก็ทางลงมาเรื่อยครับ วิธีการหาปลาเพี้ย ปลาเพี้ยปลาอีตูพุ่นนะ <coughs> ปลาเป็นราคาพี่น้อง โลละ200ทางลงมาเรื่อยมาฮอด โป สุดท้ายก็จับแล้วก็ยามขึ้นไปบัดนี้ ทางรองลงมาทางหินครับ เพื่อให้ปลามันแล่นออกใส่มอง เศร้าแล้วก็สิ <coughs> ไปจับเอาโปมองนะครับบัดนี้ ขาวๆนะคือ โปมองปอมมอง จับแล้วก็ยามไปเรื่อยๆครับ เบิ่ง ให้พี่ให้น้องเบิ่ง วิธีการตีมองครับ การหากินของ วิถี ของคนแคมของ การหาอยู่หากินนะครับ หลากหลายครับพี่น้อง แต่วิชาไผมัน ใส่เบ็ดแหน่ใส่มองแหน่ ตึกแหก็มี ทางนี้ก็หยอดปลาหลาดครับนี่พู้น แต่ว่าปลาหลาดบ่ทันปานใดมื้อนี้ มื้อแรกของการลงหาครับ ส่วนเบ็ดขาวๆเป็นป้อมป้อมอยู่ขาวๆแม่น เบ็ดปลาหลาดครับใส่ไว้นำหลืบหินพี่น้อง หยอดไว้นำหลืบหินนำมันนี่